ยินดีต้อนรับกับช่วงเวลาสุดท้ายของ Freddy Fazbear ครัว และตอนนี้คุณจะได้พบกับนรกในห้องครัวที่แท้จริง
นายเห็นเมื่อวานไหมที่ในเนี่ยโอ้โหฉันเห็นในนี่นะสวยมากเลยนะฉันเดี๋ยว
และอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้สะอาด มันไม่ได้สวยหรู เฮ้ยสวัสดี มานี่เลย ไม่ต้องไปสนใจไปทำอาหารกัน ไหนว่าแลบซอสสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนี่มันเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ออกไปจากที่นี่เลยนะไอ้กากไม่มีใครชอบมึงหรอกมึงมันกากปัญญาอ่อนเลยกลัวนี่มึงย่างมัดเมโล่อยู่ในตูดของมึงหรือไงเนี่ยเหลวเข้าดิแม่งเอ้ยที่หลังมึงต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้ใหญ่มากกว่าผลการปฏิบัติมากนี่แม่งโคตรจะเชี่ยมึงมึงออกไปเราต้องการเนื้อแพะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งไปเอามาจากตู้เย็นอ่ะหิวแล้วไม่เอาเนื้อแพะไม่ได้เนื้อจระเข้ออกไปออกไป
โอเคครับได้เลยโอ้โห แห้งเลย แคลอรี่ ผมมองว่าคุณจะมีความสุขกับมันนะเชฟผมอบในเตาอบมาเจ็ดชั่วโมงแล้ว
รสชาติอย่างกับขี้จิ้งจอกอบกรอบนี่ไอ้ซ่า
เวลาทั้งหมดของแกจบลงแค่นี้
นี่ เออ ครั้งแรกปะ ไม่อยากจะเชื่อ